Trip Habit เที่ยวบ่อยมากวันนี้เรายังคงอยู่ที่มองโกเลียค่ะ EP นี้จะพาไปเยี่ยม nomad พร้อมทานอาหารที่ขึ้นชื่อว่าดีที่สุด ปิดท้ายด้วยการขี่อูฐกลางทะเลทรายที่หนาวเย็น
มันเบียดนะเราอยู่ตรง
ขำ
แกฉันโดนเบียด
Өдөр нөгөө өглөө юу ч идээгүй.
หนาวมากเลยอะข้างนอกลมแรง
ไปหากระดุมใช้เล่นดีกว่า
ขับรถมาพักหนึ่งเราก็มาถึงที่เกอของครอบครัว Nomad แล้วนะคะ เกอนี้ก็คือตั้งอยู่กลางทะเลทรายเลยนะ เราคิดว่ามันหายากพอสมควร คนขับรถเนี่ยจะต้องชินเส้นทางด้วยนะ เพราะว่ามันไม่มีถนนหรือว่าไม่มีทางบอกที่ชัดเจนนะคะ ก็เหมือนว่าเราต้องขับฝ่าทะเลทรายแล้วก็ใช้สัญชาตญาณในการหาที่พักของ Nomad กันเอาเองนะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่โดยรอบเกอนะคะ พวกเราก็เดินรอบๆเกอแล้วก็ชมบรรยากาศก่อนที่จะเข้าไปเยี่ยมครอบครัว Nomad ค่ะ
ไอ้ข้างหน้า
อันนี้หูมันไปสองข้างไม่เหมือนกัน
มันสงสัยใช่
น้องสวย
ตอนนี้พวกเราก็เข้ามาอยู่ในเกอกันแล้วนะคะทุกคน บรรยากาศภายในเกอก็เป็นอย่างที่เห็นนะ จะบอกว่าข้างในอุ่นกว่าข้างนอกมากๆเนาะ แล้วก็พอเข้ามาถึงเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟชาให้พวกเราดื่มนะคะ ระหว่างนี้พวกเราก็นั่งรอทานอาหารเที่ยงนะคะ ซึ่งจะเป็นมองโกเลียนบาร์บีคิวค่ะ
Sheep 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 sheep.
Амар одоо яана штай юм шиг.
Яагаад?
Гайгүй дээр гайгүй байсан шүү дээ. Бүр гоё л газар байсан шүү дээ. Дээр бас амар ч байсан шүү дээ.
Миний хойшоо гараа азалгээ. Унгаа бол тэгээд тэнэ.
เมื่อสักครู่เราก็จะเห็นว่าเขาใช้หินร้อนนะคะใส่ลงไปผสมกับเนื้อแกะในหม้อนะ ก็คือหินร้อนเนี่ยจะช่วยทำให้เนื้อแกะเนี่ยนิ่มขึ้น แล้วก็มีกลิ่นที่หอมมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
А
Yeah, it smells good. He's still walking outside.
Болж гэж. Тэр хонхор нийт. Аа. Тэр хойд аа.
จากที่สังเกตวิธีการทำนะคะ ก็จะมีการวางเนื้อแกะสลับกับหินร้อนสลับกับหอมหัวใหญ่แล้วก็เครื่องปรุงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเนื้อแกะจะหมด
Байна одоо. Оо, энэ чинь бүхэн дуугнаа юм. Мах.
อืม
Чи өөрөө хийчихтэй. Өөрийнхөө мэрэгчлэрээс хойш.
อันนี้คือหลายๆก้อนเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ น่าจะทำเป็นแผ่นๆแล้วก็
อันนี้ก็เป็นการที่เขานำแป้งที่นวดเมื่อสักครู่นะคะ มาทำให้สุกบนกระทะนะ เราคิดว่าเขาน่าจะใส่น้ำมันหรือเนยไปด้วยนะ ก็แป้งเนี้ยค่ะ เราจะเอามาทานคู่กับเนื้อแกะค่ะ
Юун дээр өөрийнх нь тогоон дээр хийдэг. За ямар ч байсан гаргаад үзье. Энэ одоо энэ аян дэлгүүг энэ дээр тавьсан шүү дээ. Дээрээс нь. Өө нийл энэ дээр байдаг. Хоол нь бэлэн биш байсан сандарчихсан л даа.
ตอนนี้พวกเราก็มารวมตัวกันที่โต๊ะอาหารแล้วนะคะ ที่เห็นข้างหน้านี่ก็จะมีเนื้อแกะ มีมันฝรั่ง มีแครอทนะคะ แล้วก็ก้อนดำๆที่เห็นในถาดกับที่วางอยู่บนโต๊ะนั่นก็คือก้อนหินร้อนที่เขานำไปปรุงกับเนื้อแกะเมื่อสักครู่ค่ะ ซันเดย์กำลังตัดเนื้อแกะแจกทุกๆคนนะคะ การรับประทานก็คือพวกเราทานรวมกัน แล้วก็ใช้มือในการทานนะคะ ก็จะฉีกแป้งทานกับเนื้อแกะ แล้วก็ทานกับพวกมันฝรั่งและแครอทค่ะ พูดถึงเรื่องรสชาติกันสักหน่อยนะคะ คือนี่ปกติเป็นคนไม่ทานเนื้อแกะเลยนะ แล้วก็ยังหวั่นๆอยู่ว่าเราจะทานได้หรือเปล่านะ ปรากฏว่าทุกคนเนื้อมันนิ่มมาก แล้วก็ไม่มีกลิ่นสาบเลยนะคะ คือทานได้สบายๆเลย แล้วอีกอย่างมันก็จะมีความหอม บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ ก็คือเพิ่งเคยทานอะไรแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยอะ
บอกเลยว่าช่วยได้
А халуун шүү.
ระวัง
Яаж яах га маяглаад байгаа юм бэ юм мөрөлдсөн чи. Яаж шаа.
Далыг далуулаа гэдэг.
ดีนะที่มีหม้อแรงดันนิ่มอยู่ แต่มีรอยไหม
So why did they put the stone? What is the reason for? Just to give the smell like the
The smell and taste.
Ah, okay.
That's the hot stone gives good smell and taste.
และนี่ก็คือหน้าตาของก้อนหินที่นำไปปรุงกับเนื้อแกะนะคะ ซึ่งซันเดย์ก็อธิบายให้เราฟังว่าเหตุผลที่นำก้อนหินไปปรุงกับเนื้อแกะนั้น ก็เพื่อที่จะทำให้รสชาติและกลิ่นของเนื้อแกะดียิ่งขึ้นค่ะ
จงเอามันไป อืม
กินได้จริงเหรอมันขนาดนี้
Талны хуудас дараа.
เห็นเขาชอบ
The head of the family is dividing the meat, special part of, and then only the eldest one should cut first, should eat first, and then the heading the eldest man who cut the meat and then give it to the others. And then I mean everyone can get this one. Only the eldest one
The eldest.
should eat first. Yeah.
Okay.
เสร็จจากอาหารเที่ยงนะคะ พวกเราก็ออกมาเตรียมตัวขี่อูฐกันนะคะทุกคน จะบอกว่าอากาศข้างนอกมันลมแรงใช้ได้เลยทีเดียวนะ หนาวสุดๆ แล้วก็แอบหวั่นๆ เพราะว่าอูฐมันตัวใหญ่มาก
เจแบบนี้ไปเดี่ยววะ หนาวอ่ะ อะไร
ต้องจับตรงไหนอะ
จับเนี่ยเขาบอกให้จับขน
หรอ
จับโหนกมัน
กอดไว้ได้เลย
เออ คิดว่าขี่ม้า นี่
เดินไปเรื่อย ของตัวไหน
ให้เธอจูงฉันเหรอ เจมส์
ให้จูงเหรอ
เขาบอกให้จับ อ้าวชิบหายอย่าปล่อยนะ
มาถึงตรงนี้ก็จะมีความงงกันอยู่บ้างนะทุกคน เพราะว่าเราอ่ะจะต้องไปจูงอูฐให้เพื่อน แล้วก็เพื่อนอ่ะก็จะต้องมาจูงอูฐของเรา ซึ่งมันต่างจากตอนที่เราไปขี่อูฐที่อินเดีย ซึ่งตอนนั้นน่ะอูฐมันจะถูกผูกกันเป็นทอดๆ ก็คือเราไม่ต้องจูงอูฐใคร
อุ้ย
เอ้าแล้วคือ
มันเบียดนะเราอยู่ตรง
ขำ
แกฉันโดนเบียด
เกิลเกิลกาย
แล้วทำไมเขาถึงให้จูงกันเอง
แล้วทำไมฉันต้องมาจูงอูฐของเธอด้วย
ฉันจูง
ตอนนี้เราต้องมาจูงอูฐให้น้องก๊อฟส่วนเจมส์ก็มาจูงอูฐเรา ซึ่งฉันงงมาก ส่วนข้างหน้าจะ ขี่ม้าจูงอูฐเจมส์
มันมีความอีหยังวะอยู่ว่าเออข้างหน้าขี่ม้า แต่ว่าฉันขี่อูฐแล้วฉันก็ต้องจูงอูฐ
แล้วฉันก็ต้องจูงอูฐให้เพื่อน แล้วเพื่อนก็จูงอูฐฉันอุ้ยแล้ว พุงมันเบียดกัน แล้วตอนนี้ขาฉัน
อ้วน
ถูกเบียด
อีอ้วน
ตอนนี้ลมมันเย็นมากเลย
พ่อจะมา น้องเข้าคอกอ่ะ
ลมเย็นมาก ลมแรงมากทุกคน ข้างหลังเป็นภูเขาหิมะ อย่างเท่
สำหรับใครที่อยากจะมาขี่อูฐนะคะ ก็แนะนำว่าเอาเสื้อกันลมมาด้วย แล้วก็ใส่แว่นตากันแดดกันลมอีกทีหนึ่ง ที่สำคัญอย่าลืมโปะครีมกันแดดหน่อยนะ เพราะว่าแดดแรงมาก วันนี้ก็คือเราลืมที่จะเอาแว่นมาใส่นะคะ จะบอกว่าลมมันเข้าตาแล้วก็ตาแห้ง
สวยสวยเวอร์ สวยมาก
สามตัวที่เราได้
ประสบการณ์ขี่อูฐที่มองโกเลีย เจมีตัวกลางมันวิ่งอ่ะ วินี่มีหิมะสวยมาก หรือเขาจะพาขี่ชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อรู้แล้ว
หืม
เขาจะพาไปในนี่แต่ดูข้างหน้า
โอ้
อาจจะไม่ได้อ้วนนะอาจจะขนยาว
อ้วน
อูฐที่นี่เนี่ยมีแบบปลอมๆหลาย
อยู่หัวแถว
รักอะไร อูฐเธอรักอะไร
อวดอูดอูดอยู่หัวแถว
อ๋อเออขนาดอูฐยังหัวแถวอ่ะ
อุ้ยทางโน้นเรามีแพะและแกะแล้วผองเพื่อนกำลังกินหญ้าอยู่ ตรงโน้น อุ้ยมันมีเพื่อนอูฐด้วยอ่ะ
อุ้ย
สองตัวข้างหน้า
แล้วมันมองหน้าเหรอวะ เพื่อนอูฐพลังอูฐ
มันมองหน้านี่
มาแล้ว ล่ามมาแล้วจ้า
อ๋อเขาล่ามไว้
ล่ามตรงไหนไม่ได้ล่าม
จะเดินตามไหม เพื่อนอูฐ
จริงเหรอ
น้องจะรอดไหม โอ้ยอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ แวะทักทายเพื่อน
ใหญ่มาก
ตัวหนึ่งอยู่นี่ แวะทักทายเพื่อน
เมื่อการขี่อูฐสิ้นสุดลงพวกเราก็ร่ำลาครอบครัวชาว Nomad นะคะ แล้วก็ออกเดินทางไปยังทะเลทรายมินิโกบีที่อยู่ไม่ห่างไกลกันนัก พวกเราใช้เวลาอยู่ที่นี่ไม่นานเท่าไหร่นะคะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันแป๊บหนึ่งก็ขึ้นรถกลับอุลันบาตอร์ คืนสุดท้ายที่อุลันบาตอร์กับบรรยากาศที่มีหิมะตกเบาๆ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามเรารู้สึกอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูก เพราะทริปนี้พวกเราได้เรียนรู้อะไรกันมากมายจริงๆ ทั้งวัฒนธรรม ผู้คน อาหาร และที่สำคัญเรียนรู้ที่จะมองโลกให้กว้างขึ้น และปรับตัวกับสภาพแวดล้อม และสาเหตุนี้เองก็ทำให้เราอยากจะไปเที่ยวบ่อยๆ ทริปต่อไปพวกเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ